สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบเพาะเห็ดขอน เป็นเห็ดขอนขาวนะครับ จะใช้พื้นที่บริเวณสวนกล้วยรอบบ้านของผมนะครับ เป็นพื้นที่ในการทดสอบเพาะเห็ดขอนนะครับ อาศัยร่มเงาจากสวนกล้วยนะครับ จากร่มเงาของต้นกล้วยและ ต้นไม้อื่นๆที่อยู่รอบๆนะครับ โดยไม่ต้องทำโรงเรือนนะครับ เห็ดที่เพาะก็คือเป็นเห็ดขอนครับ เป็นเห็ดที่ใช้ทดสอบครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการและขั้นตอนเลยครับว่าทำยังไงบ้างนะครับ นี่เป็นก้อนเชื้อเห็ดขอนขาวนะครับ ที่เดินเต็มก้อนแล้วนะครับ พร้อมที่จะเปิดดอกแล้วนะครับ ผมจะนำมาเรียงไว้ ใต้ต้นลิ้นฟ้านะครับ ด้านข้างของผมจะเป็นสวนกล้วยนะครับ อาศัยร่มเงาจากต้นลิ้นฟ้าและต้นกล้วยนะครับ โดยไม่ต้องทำโรงเรือนครับ เป็นการทดสอบนะครับเพาะเห็ดขอนนะครับ ด้านล่างของ ก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยผมจะรองด้วยไม้ก่อนนะครับ แล้วก็นำเห็ดมาเรียงกันไว้นะครับ ต่อไปผมก็จะ เปิดเปิดปากออกนะครับ เปิดปากแล้วก็ดึงคอขวด ดึงออกให้หมดครับ จะเป็นคอขวดนะครับ ท่านผู้ชมครับผมจะเปิดปากก้อนเชื้อเห็ดขอนขาวไว้อย่างนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะตัด ถุงพลาสติกส่วนที่ที่ยื่นออกมานะครับ ที่ เหลือนะครับ ตัดให้ชิดกับก้อนเห็ดนะครับ จากนั้นผมก็จะรดน้ำนะครับ หลังจากนั้นเห็ดก็จะเริ่มออกดอกนะครับ แล้วคอยติดตามชมนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เห็ดจะเกิดดีมากน้อยเพียงใดนะครับ นี่เป็นการทดสอบทดสอบว่า พื้นที่ของผมคือสวนกล้วยที่มีสภาพร่มเงา จะใช้เป็นพื้นที่เพาะเห็ดได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับ แล้วติดตามในตอนต่อไปนะครับ มาติดตามดู การออกดอกของเห็ดแล้วก็ดูปัญหาอุปสรรคนะครับ ว่าจะมี อะไรให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้บ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ